เอาละครับทุกคนช่อง taryn เพิ่งเคยเล่นโหมด Crazy skill เป็นครั้งแรกใน ROV นะ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันมานานหรือยังนะ ถ้าใครเคยเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกจะเป็นยังไงก็ไปรับชมครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะ ก็อย่าลืมเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ไปดูกันเลย
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคผมตอนนี้เราก็เข้ามาไปในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมา ก่อนที่จะไปครับผมขอซื้อเป็นรองเท้ากัน CC เลยแล้วกันนะผมว่าน่าจะโดนเยอะนะ เนื่องจาก เขาเรียกว่าอะไรเนื่องจาก skill มันแบบ ตามชื่อโหมดมาเลยครับทุกคน นี่กดอีหยังว้าไปก่อน ไม่เคยเล่นอันนี้ครับผมเล่นเอ้ยเอ้ยโอ้โหโคตรเท่
เธอไม่อยากให้เข้าไปแต่ว่าเธอก็เข้ามาโอ้เอ้ยคลิกซี่ความสวยมันเข้าตา
ทุกคนเห็น skill วะ เลยผมตื่นเต้นนะเว้ยไม่เคยเล่นมาก่อน แต่มาถึงก็เวล4นะผมมันก็ ดีเหมือนกันเหมือนเป็นแบบ เกมมันจบไวอ่ะ ไม่ได้แบบ ชักช้าขนาดนั้นอ่ะเราไปช่วยบนกันดีกว่า skill ผมได้ skill เดียวน่าจะมีอีกดิโอ้โห first blood นี่ไง ulti โอ้โห ลงรัวๆทุกคน โคตรแรง โอ้แต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดาแล้วแบบเอามาลงแบบเนี้ยนะ ใช้ได้เลยแวนก็ตีไว น่าจะไม่มีอะไรพิเศษวะ นี่ไม่นะ เจอผมเดาทาง น่าจะตีไวกว่าปกติปะแวน น่าจะตีไวแล้วก็แรงด้วยอ่ะประมาณนี้ เพราะผมไม่ได้เล่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะพยายามดูทุกๆตัว นี่ไง โอ้โหโคตรหนุกทุกคน โอ้โหตายเรียบร้อย ไม่เหลือซาก เฮ้ยมันหนุกจริงหมดเนี้ยดูตากัน แวนนี่ดูแวนเล่นโอ้โหโดนคิดซี่ยกแบบลอยเลยอะ ลอยติดเพดานแล้วอ๋อสู้เพื่อนสวย มาดูอารามกัน อารามจะเป็นไง โหมีมอทอสด้วย มันเดายากนะไม่แบบ skill อะไรมันจะพิเศษยังไงวะมันจะโกงยังไง เอาวะล่ะเพื่อนเอาวะล่ะโอ้โห สูงจัดนี่มาดิก็มาดิ มาดิเจอคิดซี่ผม ฟิกยกเรียบร้อยเลียน่า skill เป็นยังไงไม่รู้แต่ขอฆ่าก่อนแล้วกัน ส่วนเอมิลี่ ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะเราไม่ได้เล่น เห็น ulti มันใหญ่ๆแปลกๆนะเมื่อกี้ มาดิมาดิโอ้โหยกไม่โดน เสียทุกอย่างเลย เสียยกเสียฟิก ไม่เป็นไรครับผม โหมดนี้เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับผมรีบตี dark เชื่อเพื่อน เดี๋ยวเราจะคอยดูเพื่อนไปเรื่อยๆนะว่า skill มันพิเศษตรงไหน มันโกงยังไงครับผม เพื่อนไม่โชว์ด้วย มาดิมาดิมาดิ ก็มาดิครับ ลอยลอยอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทำไมมันลอยอีกรอบนึงอะ ผมไม่ได้ใช้ skill ใส่มันเลย อ๋ออันนี้มาอีกแล้ว <laughs> สงสัยติดใจแล้วเนี่ย มาบ่อยติดใจ อย่าลืมซื้อกันได้นะครับทุกคน อย่ามาชิมบ่อย เดี๋ยวของหมดร้าน อะไรอ่ะ ลาไปอยู่ โอ้โห มันไวจัดอะ ดูดิ ลาดไม่ทันเลย <laughs> ทันอยู่ตัวเดียว ดูมันดูเพื่อนเรายิงอะ ไม่โดนเลย อุตส่าห์ดูจนเดินเข้าป้อมแล้วเมื่อกี้ มาดิ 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 ยังไม่เห็นอะไรพิเศษเลยนะอารัมอะ โอ้โห เรียบร้อย ผมว่าจบเลยนะ น่าจะจบได้เลย เพราะว่าข้างล่างตีป้อมอยู่ มาดิ มาดิ ขออีกตัว สองตัวได้อะ คนนั้นที่ไม่ทันว่ะทุกคน อุ้ย เห็นแล้วเว้ย มอทอส <laughs> หมุนอย่างไวอะทุกคนเห็นนะ โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ <laughs> มันจริง มันจริง โหมดนี้มันจริง โหดีกว่าไปเล่นในแรงอะ ในแรงแบบตึงจัด อันนี้แบบมันกว่า สกอร์นี่ 34-3 เลยนะ เอาดี โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมมาเล่นโหมดใหม่ มันน่าจะไม่ใหม่ มันน่าจะมานานแล้วสำหรับคนอื่น แต่สำหรับผมก็คือเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกครับผมก็ สนุกเอาเรื่องครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย